สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของคริสตจักรธารแห่งชีวิตเกาะสมุยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ คำอธิษฐานเช้าด้วย ใครมาทันคำอธิษฐาน อธิษฐานเช้าบอกเอเมน
เอเมน
เบามากเลยมา มาทันจริงวะเนี่ย ทันนะครับ โอเอเมนนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคำแบ่งปันเช้าด้วยนะครับ ที่ที่บอกไว้ว่าบัญญัติเก่านั้นตัดสินเรา แต่บัญญัติใหม่นั้นทำให้เราเท่าเทียมกัน เอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
เอเมนนะครับผม เอเมน ให้เราลุกขึ้นเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าพร้อมกันนะครับพี่น้อง เอเมน ฮาเลลูยา และก่อนที่จะ ก่อนที่เราจะเริ่มนมัสการพี่น้อง ให้เราลอง ระลึกถึง อาทิตย์ที่ผ่านมา เราขออะไรพระเจ้าไปบ้าง เรา ทูลขออะไรไป พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราไหม พระเจ้าช่วยเหลืออะไรเราบ้างใน ในอาทิตย์ที่ผ่านมา เรา ได้รับพระพรอะไรบ้าง เอเมน ก่อนเริ่มกันนั้น การนมัสการให้เรามา สงบใจของเรา ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ อธิษฐานร่วมกันนะครับพี่น้อง อธิษฐานเป็นการส่วนตัว ให้เวลานี้เราจะพูดคุยกับพระองค์นะครับพี่น้อง เอเมน สาธุการแด่พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ที่ นำเราให้เข้ามาในสถานนมัสการของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ทำให้เราผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมาได้ ขอบคุณพระองค์ที่ทรง ดูแลสุขภาพร่างกายของเรา จิตใจและจิตวิญญาณของเรา ให้เรานั้นแข็งแรง มีกำลัง มีเรี่ยวแรงที่จะทำ สิ่งต่างๆได้พระองค์ และขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานสันติสุขในจิตใจ ที่เป็นสันติสุขที่ ระลึกได้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา และขอเช้าวันนี้ที่พระองค์จะทรงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ พระองค์จะทรงอยู่กับเรา เพื่อที่เราจะฟังเสียงของพระองค์ และเราจะร้อง สรรเสริญออกมา ออกพระนามของพระองค์ เราขออธิษฐาน และฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ข้าแต่พระเจ้า แม้โลกจะหันหลังให้ แต่พระองค์ทรงทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า และรู้ว่าเราเป็นที่รักของพระองค์ ขอทรงเติมความหวังใหม่ เอเมน ทรงเรียกข้าว่า ทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ กอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไท พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ กอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต
พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นชาติเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า
ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต
ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นชาติเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ รักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ เอเมน เอเมน เราตบมือสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราร่วมกันครับพี่น้อง เอเมน และใครเชื่อว่าเราคือแก้วตาดวงใจของพระองค์บอกเอเมน เอเมน เอเมน แล้วเราจะอยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์เอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมน เพราะแผ่นดินโลกจะร่วมร้องเปรมปรี ทั่วทั้งจักรวาลจะชื่นชมยินดีในพระองค์ เอเมน ให้เรามานมัสการพระองค์ ยกย่องพระนามของพระองค์สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบเท่ากับพระองค์พี่น้อง ใครรักพระเจ้าบอกเอเมน เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา แผ่นดินรวมร้องเปรมปรี ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรมเสมอกับเรา เอเมน และพระองค์ก็ทรงรอบรู้ในทุกสิ่งที่เราต้องการหาพระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจฤทธิ์อำนาจของพระองค์พี่น้อง ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกพี่น้องพร้อมกันเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงเรายกย่องพระนามของพระองค์เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ พระสิริของพระองค์ พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เรายกย่องพระนามพระพี่น้องเปล่งเสียงออกมา ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงเรายกย่องเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรอีกสักครั้งหนึ่งเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เอเมน เราเชื่อเสมอว่าพระองค์คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในชีวิตของเรา เอเมน เอเมนฮาเลลูยาตบมือสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราครับพี่น้อง เอเมน เอเมนจากดวงใจไปทั้งโลกา เราจะประกาศพระนามของพระองค์ ว่าพระองค์คือพระเจ้าหนึ่งเดียวในชีวิตของเรา หนึ่งนามเดียวที่ชนะความตาย ที่ยกบาปให้กับเราแล้วในเช้าวันนี้พี่น้อง เอเมน โอ้โหพี่น้องโห่ร้องด้วยกัน โอ้โห จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซูหนึ่งนามเดียว หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้พ้นทุกคนพระเยซู พระเยซูข้าจะร้อง ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตด้วยดวงใจ พระเย ซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหผู้ครอบครองสวรรค์และโลกา ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู นามนั้นคือ พระเยซู พร้อมกันข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูอีกสักครั้งพี่น้องข้าจะร้องพระนามข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ รอบสุดท้ายข้าจะร้องออกพระนามพระองค์ ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูของเราพระเยซูพระเยซูพระเยซูพระเจ้าหนึ่งเดียวของเราพระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า เอเมนใครเชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้าของเราบอกเอเมน เอเมนใครเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะปกป้องเราตลอดเวลาบอกเอเมน เอเมนฮาเลลูยา เอเมน ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่อาศัย ใต้ร่มเงาของพระองค์ จะได้รับการพักพิงครับพี่น้อง และจะอยู่ใต้เงาปีกของพระองค์เสมอ พระองค์ทรงสัญญาว่า เมื่อเราอยู่ ภายใต้พระนิเวศของพระองค์ พระองค์จะทรงปกป้องเราพี่น้อง ในเช้าวันนี้หาก พี่น้องยังมีความกังวล หรือความทุกข์ใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าเรื่องงานเงินทองสุขภาพ ครอบครัว หรือเรื่องอื่นๆที่อยู่ในใจพี่น้องพี่น้อง ให้เวลานี้ที่เราจะ ร้องทูลขอต่อพระองค์ แสวงหากับพระองค์ เป็นการส่วนตัวที่เราจะพูดคุยกับพระองค์ เมื่อเราอ่อนล้า พระเจ้าจะเสริมกำลัง เมื่อเรากลัว พระองค์จะอยู่กับพี่น้อง และเมื่อเราร้องทูล พระองค์จะประทานความช่วยเหลือพี่น้อง เพื่อลูกๆของพระองค์ จะได้อยู่ภายใต้ปีกของพระองค์พี่น้อง ให้เรามานมัสการเพลงนี้ร่วมกัน ที่เราจะอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรขอพระองค์ทรงปกป้องเราเสมอ ให้ชีวิตของเรา เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้า ได้ยินเสียงตรัส และข้าจะเชื่อ พระองค์ ใจ ทำและหันกลับ คืนสู่พระ พระองค์พระทรงเรียกข้า พระทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหาพระองค์พี่น้องพร้อมกัน ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต น้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า อีกสักครั้งที่เราจะนมัสการพระองค์จากใจของเรา ข้า ได้ยินเสียงตรัส แต่ข้าจะเชื่อ พระองค์ ใจ ทำและหันกลับ คืนสู่พระ พระองค์ พระองค์ทรงเรียกชื่อเราแล้วในเช้าวันนี้ สู่ความจริงบอกกับพระองค์ว่าเราอยู่ที่นี่พระองค์ เรียกหาพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณให้ข้า เป็นร่มปกคลุมให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์เอเมนฮาเลลูยาขอให้เช้าวันนี้ที่ ลูกๆของเราจะอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์ที่พระองค์จะทรงอารักขาเขาจะทรงเยียวยาเขา ชีวิต ภายในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโล กำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว เรายังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ เอเมน วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว เราอยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่พี่น้องพร้อมกันในท่อนนี้ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการพระองค์ทรงคู่ควรแก่การสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการ เพราะพระองค์ทรงแสนดี เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงแสนดี เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ เอเมนฮาเลลูยาตบมือสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราร่วมกันครับพี่น้อง เอเมนฮาเลลูยา เอเมน เอเมนขอที่ประชุมนั่งลงครับผม